นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายเปิดประเทศด้วยมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ด้านการท่องเที่ยวและกิจการที่เกี่ยวข้องที่เกาะเสม็ดหมู่ที่ สี่ ตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เพื่อกระตุ้นแหล่งท่องเที่ยวนำร่องเข้มงวดมาตรการ COVID Free Setting โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มดีขึ้นและรัฐบาลได้มีนโยบายเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศกระทรวงสาธารณสุขได้เน้นสี่หลักสำคัญเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้และประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติวิถีใหม่ได้แก่การฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมตามเป้าหมายการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลากิจการกิจกรรมเข้มมาตรการ COVID Free Setting และการตรวจหาเชื้อเมื่อมีความเสี่ยงด้วย เอ ที เค โดยการลงไปที่พื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองในครั้งนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวที่มีความพร้อมสามารถดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่จะต้องเน้นย้ำให้สถานประกอบการบนเกาะเสม็ดที่ได้รับคำแนะนำจากกรมอนามัยจำนวน เก้าสิบสอง แห่งปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัด